สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้มากิน ขนมจีนน้ำยาป่ากันจ้ะเห็นบ่พี่น้องควันหวนๆอยู่ใส่ลูกชิ้นพร้อม น้ำยาบ่มีปลาทูแพทเอาปลาซาบะแทน น้ำลายไหล อันคืออยากก็เลยเฮ็ดกินเพราะว่าอันมันมีผักซี่เนาะมันเป็นตาแสบมันหล่อตาหล่อใจ เส้นอุ้ยหลายผลบ่นี่บ่หลายดอก กินโหลดข้าวแลงบ่ต้องกินเนาะกินผู้เดียวนี่ล่ะบอนเพิ่นย่านเพิ่นเผ็ดเพิ่นบ่กินดอก เล่นกับหมู่อยู่พุ่นเล่นเกมโอ้ยตาแสบแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะลงมือเลยผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะผักขากับมีก็แพ้จะเฮ็ดแพทอันซ้อนผักซี่ลมแห้งๆข้างนอกพี่น้องโดนๆกินเทื่อแซ่บอยู่ที่แรกว่าสิเฮ็ดไตปลาเพิ่นว่าไตปลามันกินกับอันมันบ่ค่อยเข้ากันกินบ่มาแล้วพี่น้องเอาเส้นก่อนที่ละลูกเอาหลายบ่เนี่ย
Going.
เอาเอาเองอย่าให้หกนะใส่ปลาซาบะตัวบักง่ายหนึ่งพี่น้องใส่ปลาซาบะตัวบักง่ายหนึ่ง ไผ่ตู อ่อนอ่อนกลางยังไงว่าจะแก่บ่แก่อ่อน มาเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมากิน ขนมจีนน้ำกันเผ็ดเผ็ด เฮ็ดบ่เพื่อลูกเพื่อเต้ากินแล้วเฮ็ดเผ็ดเดี๋ยวเขาก็จมอีก พาพี่น้องไปกินข้าวปลาม่วนม่วน ได้บรรยากาศแห่งพี่น้องเลย ทางสาปลา กินผู้เดียวก็แซ่บไปแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บคือกัน เผ็ดแห้ง
เอาเอาคือสุดอีกเนาะ
เล่นเกม เราเล่นเกมเอิญบ่หัน ผู้บ่าวเล่นเกม แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย กินน้ำจิ้มต้องผักหลายๆเนาะ แก้ม ถ้าบ่มีผักบ่แซ่บเลย
เนี่ย อะไร อืม อืม ฮัลโหล ฮัลโหล ก็พูดตัว โอ้ต่างซื้อมาหรอวันนี้
ร่มแห้งค่ะโอ้ ร่มไปแต่อย่าง
มันฟอร์แนยังดีกันอีก
อืม พี่น้องมันเสียงร่มบ่
โอ้โหซื้อมา
หน้าแพทย์อยู่ในห้องแพทย์ยังได้ยินเลย
เราเล่นฟอร์ไนท์ รู้ ออนไลน์เล่นสนุกไหม ออนไลน์เล่นสนุกไหม สวย เหมือนออนไลน์แบบนี้
ขึ้นหอดบ้านห้าเหรอ ผักซี่ ปลูกไว้อยู่สวน
ไปซื้อเพลย์สเตชันชุดใหญ่ก็ได้กีบได้ของขวัญมาอย่างเอ้า เอ้า โคตรเลย ไอ้ ไอ้ปอดมันนี่จ่าย โคตรเลย มันแชร์ไม่ได้
เน้นผักเยอะๆกินขนมจีน
เอาแชร์ดู เอา
ผักขา
แล้วเขาออกมา ออกแล้ว จะออกจากเซิร์ฟวิ่งยังไง
ผักอีตูนี่ของโปรดแพทย์ได้เลยพี่น้อง
เบื่อจริงเกม
ผักอีตูผักขา แซ่บ
เออออกแล้วออกแล้ว ไม่ใช่มันมีเกม PlayStation กูโง่หรือเปล่า
แกงหม่อมงั้น น้ำยา
เนี่ยมาละเออเจอมาดิ
กินบ่เบิดแพ็กก็สิตัก
Add friend เหรอ
แช่สองฟิตไว้
Add ยังไง
ย่างพยางเขาก็เอาออกมาอุ่นกิน
เป็น
ต้มแต่เส้น
Oh my god so ไปแล้วไปแล้วไปเล่น Fortnite ดีกว่า
เสียหัวว่าเรื่องเกม แซ่บด้วยพี่น้อง บักพริก
ไปแล้วไปแล้ว
จะว่าแผ็ดเผ็ดอ่ะ ดอกกระเทียมเหลือจะกินเมี่ยง มันแบบนี้ เก็บมาทำมันก็กินบ่หมดแล้ว อยากเขาไปเก็บไหมซ้ำมันยังเพราะมีให้ได้เก็บอยู่ เขาก็หาแนวใหม่กินไปเรื่อย อ๋อ แพทก็ว่าอยู่ แพทว่า ร่วมคือเฮียนคืออย่างนี้เขามาข้างใน ไปได้แท้น้องบอลแล้วเปิดประตูหลังบ้าน เพิ่นย่างลูกไปบางนึงเพิ่นปิดประตูค่อยๆหูว่าลูกเปิดประตู นึกว่าลมมันแห้งถึงขั้นที่ว่าเฮานั่งในบ้านเฮาก็ได้ยิน เพิ่นเครียดให้แม่ ก็สิเครียดให้แม่ เล่นเกมก็สิขอซื้อ สิเล่นแบบเล่นกับหมู่แหมเชิญหมู่เขามาเล่นนำจั่งซี้แหมพี่น้อง แม่บ่ให้ซื้อเพราะว่าให้เพิ่นซื้อหลายแล้ว อย่าให้ซื้อหลายเกิน เดือนละบ่กี่บาทมันก็หลายเดือนมันก็หลายบาทเนาะก็บ่อยากตามใจในเรื่องที่มันบ่เป็นเรื่อง เพิ่นกำลังงอนให้แม่อยู่ จักหน่อยก็เซาเครียดดอก ไปละเพิ่นงอนให้แม่เพราะเพิ่นสิบ่มากินข้าวนำแม่ อันผมนะเฮา ทั้งลุงเพิ่นทั้งเพิ่นเฮาบอกว่าพากันไปตัดผมไปเดี๋ยว สิออกเงินให้ดอกสิจ่ายเอง บ่บ่บ่ว่าซั่น เปลืองเงินเพิ่นว่าสิให้แต่แพทย์ตัดให้พากันสิให้แต่เฮาตัดผมให้ แพทย์ก็อยากให้ไปตัดในร้านเขาแบบเขาตัดงามๆน่ะแหมแพทย์ตัดให้บ่งาม อูดๆอาดๆอยู่แพทย์ตัด มีแต่ผู้อยากให้ตัดผมให้ มันแพงมันเปลืองเงินเพิ่นว่า เครียดเด้อเพิ่นก็เซาเครียดดอกน้องบอลเป็นเด็กที่เครียดง่ายหายเร็วพี่น้อง แล้วก็แม่เว้าหายหน่อยนึงก็ น้ำตาสิไหลล่ะเพิ่นเป็นคนอ่อนโยน เบิดแล้วได้พี่น้องจานหนึ่ง แต่ว่าเผ็ดแห้ง <laughs> แต่เพิ่นเพิ่นมานั่งกินน้ำนี่ไห้แท้บอลเผ็ดแห้ง ลูกเต้ากินน้ำบ่ได้ดอกแบบมันเผ็ดแห้ง ใส่พริกแห้งสองกำ หน้าร้อนอยู่นี่ใครอยู่เวลาเขาไป ขับรถไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าก็แจ้งเลิกงานก็แจ้ง หน้าหนาวพี่น้องขับรถไปมืดมืดยามมื้อเช้าเลิกงานก็ คราวเดียวก็สิมืดอีกแล้วจังซี่แหม ช่วงนี้มันมืด แจ้งเร็วมืดช้าใครอยู่ หน้าเก็บเห็ดน่ะสองทุ่มน่ะแพทยังอยู่ป่าเห็ดเลย มันแจ้ง <laughs> นั่นออกได้เนาะเห็ด แพทสิพาพี่น้องลุยคักๆเลยปีนี้ ม่วนๆนำกันเนาะ เก็บเห็ดม่วนๆ เผ็ดแห้งพี่น้อง ยิ้มห้ามเบิดดอก สำหรับคลิปนี้แพทกับฝากไปซ้ำนี่ด้วยจ้ะ แม่นหยัง
ว้าวผัก
<laughs> เหียดให้แม่มาฝากคนนะพี่น้อง บอกมาสวัสดีแน่วะลูกสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ไม่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ยเป็นหยัง <laughs> เกลียดให้แม่พี่น้อง <laughs> บักหลาเครียดให้แม่จ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ